สวัสดีครับผมนะพี่น้องกินข้าวกันค่ะ เออเป็ดนะฮะเป็ดย่างเป็ด อะไรนะเป็ดเอ่อปักกิ่งย่างนะฮะแล้วก็ไก่ น้ำจิ้มเป็ด อันนี้ก็คือน้ำจิ้มไก่นะฮะ อาจจะเป็นพี่น้องเพราะว่าตั้งกล้องสูงเลย เสียงดังเลยนะคะผมว่ากินที่ร้าน วันนี้สบายสบายหน่อย มีน้ำโค้กด้วยค่ะ อันนี้พอ เรามาลองเป็ดก่อน โอ้ ก็มีผักนะข้าวหน้าเป็ด เอาน้ำจิ้ม เราลองที่ไม่ใส่เอ่อไม่ลองจิ้ม เป็ดครับ อืม กับข้าวครับ อืมน้ำจิ้มเขา มันหวานเปรี้ยวๆครับน้ำจิ้มเขาเนี่ย น้ำจิ้มเป็ด ลองดู นะครับ จิ้มเลย โอ้ย หนังกรอบๆพี่น้องเลย เนื้อนุ่มๆ อืม แซ่บ เป็นผู้สาว มีผักด้วย หมูหนังครับกินร้อนๆเลย อืม อืม นี่เรามาลองไก่ อืม เดี๋ยวเลยเนาะ จิ้มนะฮะ ลองจิ้มไก่ นะครับผม อืม น้ำจิ้มไก่นี่มีขิงมีต้นหอมครับ เขาไปผัดใส่น้ำมันครับผมเนี่ย ผมจะขวบตามไก่เลย เหมือนเดิม แซ่บ อากาศฮ่องกงวันนี้ ชื้น แต่ไม่หนาวเท่าไหร่ครับ เอาอีกทีก็คงตรุษจีน ข้าวหน้าเป็ดหน้าไก่ สั่งสองอย่างพี่น้อง เอามัน เป็ดนี่อร่อย ย่างเป็ดปักกิ่ง ข้าวกับน้ำจิ้ม อืม ดู นี่มากินข้าวนอกบ้าน มาทำธุระพี่น้องก็เลย ทานนอกบ้านเลยครับ ไม่มีเวลาทำกินอยู่บ้านนะครับ ต้องออกมาข้างนอก ไก่นะฮะ เด็กใส่ชุดจีนน่ารัก บ่เพิ่ม น้ำกรอบๆแซ่บๆ น้ำโค้กเนี่ย มันกินกับเป็ดกับไก่มันจะเข้ากันครับผม มันแล้วก็หวาน ข้าวร้อนๆ คนไม่ขาดสายนะครับร้าน คนจะมาตลอด กินผัก อืม เรื่องกินเรื่อง เรื่องดังแน่ครับผม เพราะว่าเรากินอยู่ข้างนอกนะฮะกินอยู่ร้าน จะว่ากันนะครับผมถ้าให้เล็บแข็ง นั่งเกิดจากห้า อืม โอเคครับพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้านะครับเด้อคลิปนี้ก็ บ๊ายบายพี่น้อง